มาเจาะแล้วต้นตายเนี่ยหลายคนว่ามันเป็นมอด
ค่ะค่ะค่ะ ไม่ใช่ไหมคะ
จริงๆเนี่ย มอดจะไม่เข้าไม้เป็น
อืม
มอดโดยธรรมชาติเขาอยู่ๆเขาจะไม่มาเจาะต้นที่ว่ายังมีท่อน้ำเลี้ยง
ค่ะค่ะ
ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่เขาจะไม่ค่อยมา
ค่ะ
แต่ปัญหาก็คือเกิดจากการที่ว่ามันเริ่มต้นจากระบบรากเรามีปัญหาก่อน
ระบบรากค่ะ
อ่าระบบบางทีเนี่ยถ้ามันปลูกมาที่ต้นยังดี
ค่ะ
คือเราเห็นต้นเนี่ยเรายังพอรู้รักษาได้แต่บางที่เนี่ยมันมันอมอยู่ที่ราก
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
เจอหลายส่วนเลยมันอมอยู่ที่รากแล้วพอมีอาการหนักเหมือนคนเป็นมะเร็งระยะ
ค่ะค่ะ พอหนักแล้วก็เอาไม่อยู่แล้ว
อ่าระยะสามระยะสี่แล้วเนี่ยต่อให้ทำตามสูตรเราก็ยังยื้อได้บ้างถ้าเป็นไม่ได้มาก
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหนักเนี่ยเขาตายละพอตายปุ๊บพอระบบรากดูดขึ้นมาท่อน้ำเลี้ยงมันจะไม่มี
ตาย ค่ะค่ะ
ไม่มีอาหารไม่มีน้ำขึ้น
อืม
นะครับไม่มีอาหารไม่มีน้ำขึ้นเสร็จปุ๊บ
ยอดเริ่มตาย
อ่ายอดเริ่มตาย
ค่ะ
สังเกตจากว่าข้างบนก่อนเลยเลย
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าระบบปั๊มไม่ได้ใช่ไหมอาการอย่างนั้นก่อนเลยใช่ไหม
เป็นยอดแห้ง เป็นยอดแห้งค่ะค่ะเป็นยอดแห้ง
ทีนี้ต้องดูใหม่พอเริ่มมีข้างบนเริ่มแห้งๆปุ๊บถ้าลงมาสักนิดนึงเนี่ยเราต้องดูก่อนเลยเราส่วนใหญ่อ่าหลายๆส่วนเนาะเขาจะประเมินอย่างนี้ก่อนว่าเขาฉีดยาตามรอบไหม
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าฉีดยาตามรอบแล้วฉีดถึงแน่นอนแล้วอยู่ๆมันลงมาเนี่ยเขาจะสันนิษฐานหรือว่าเป็นระบบราก
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ถ้าว่าเป็นหลายต้นแล้วก็แบบมันเป็นแหว่งๆเยอะอย่างเงี้ยแสดงว่าฉีดไม่ถึง
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ่าที่อนุญาตถอดแมสนะ
ค่ะค่ะ
อ่าคือคือแสดงว่ามันฉีดไม่ถึง
ค่ะ
มันก็เลยมีอาการแบบข้างต้นด้วยด้านบนด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นบ่อยเป็นไม้กวาด
อืม
แต่แต่เป็นไม้กวาดที่เกิดจากแมลงเนี่ยสักพักมันแตก
แมลง ค่ะค่ะ
เราจะเห็นแล้วอ๋อรากไม่เป็นไร
ค่ะ
อันนี้รากไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่แตกเลยแล้วจากข้างบนลงมาเลยเนี่ยอันเนี้ย
ล้างไปแล้ว แห้งเรื่อยเรื่อย
อ่า
ค่ะ
ถ้าลงมาจริงๆสักสักไม่เกินฟุตหรือเห็นสักฟุตนึงเนี่ยเราต้องรีบทำแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะถ้าลงมาเกินเมตรอันนี้อาการไม่ดีแล้ว
ไม่อยู่แล้วค่ะ
อ่าเริ่มเริ่มถ้าเกินเมตรหรือสองเมตรมาเนี่ย
อืม
อันนี้โอกาสยื้อต้องยื้อกัน
ค่ะ
แต่ถ้าลงมาสักฟุตหนึ่งเราเลยย้ำทางที่เราไปดูแลกันเนาะว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าพี่เห็นลงมาสักฟุตหนึ่งแล้วฟุตหนึ่งเนี่ยสักสัปดาห์หนึ่งถ้ามันไม่แตกไหมให้เห็นเลย
ยอดไม่เดินค่ะค่ะ
เราต้องรีบจัดการรากเลยครับรีบจัดการรากก็อย่างที่ตามสูตรเราเลยก็คือเอาเอากระสอบเขียวของเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีไตรโคแบบเข้มข้นเยอะมาก ละลายน้ำแล้วก็ราดบริเวณรอบโคนเลย
ไปใส่อืม อ๋อค่ะค่ะค่ะ
นะครับสองก็คือเอาตัวคิ้วเนี่ยแหละก็ช่วยด้วย
ค่ะ ช่วยด้วย
คิ้วเนี่ยมันจะไปยับยั้งไตรโคเนี่ยจะไปฆ่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วกระสอบเขียวเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติคือกระตุ้นรากใหม่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปปรับดิน
อืม อืม
ปรับดินคือกระสอบเขียวเนี่ยมันช่วยทองล้นเขียวเนี่ยมันจะช่วยสามเรื่องเลยหนึ่งคือต้นที่ระบบรากมีปัญหาเนี่ยจะเล็กส่วนใหญ่ดินเป็นกรด
ค่ะ
อ่าอ่าประเด็นที่หนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้เหมาทุกส่วนว่าจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ดินเป็นกรดเกิดจากการใส่ปุ๋ยเยอะปุ๋ยสะสมปุ๋ยตัวกลางสูง
ค่ะ ค่ะ
ไม่พวกนี้มันจะละลายยาก
ค่ะ
เพราะนั้นประเด็นเป็นกรดตัวกระสอบเขียวก็ช่วยได้คือไปปรับ
ค่ะ
สองคือรากเขาไม่เดินรากมีปัญหา
ค่ะ
เกิดจากเชื้อราเชื้อโรคตัวเขียวมันก็ไปกระตุ้นราก
อืม ค่ะ
แล้วก็ตัวเขียวนี้มีไตโคเข้มข้นสองเท่า
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเยอะแล้วนะ
ค่ะ
ตัวตัวแดงก็เยอะแล้วนะที่ว่าที่เราใช้กันเนี่ยตัวตัวนี้นะครับตัวทองล้นส้มเนี่ยมันก็มีเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แต่ว่าเขียวนี่สองเท่าเลยเพราะนั้นพอละลายเสร็จปุ๊บอ่ะต้นอยู่อย่างนี้นะ
อื ม
ห่างจากตัวต้นสักห้าสิบเซนให้ให้รอบเลยครับปูพรมเลย
อ๋อค่ะ
อ่าถ้าเร่งด่วนเขาจะเอามาละลายน้ำครับละลายน้ำให้เป็นโคลนถ้าทรงถ้าทรงใหญ่มากๆก็ราดเลยครับให้เป็นกึ่งกึ่งน้ำกึ่งกึ่งกึ่งโคลน
ค่ะ แล้วราดเลย ค่ะ ค่ะ
คือน้ำชุดแรกมันจะลงไปก่อนเลย
ค่ะ
แล้วไอ้โคลนเนี่ยมันจะกว่าจะละลายมันก็จะอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมันไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นหนึ่งคือมันจะทั้งยับยั้งเชื้อเก่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาให้มันลามเพิ่มแล้วพอปรับความ
ค่ะ
อืม
เป็นกรดเชื้อร้ายจะขยายไม่ได้
ค่ะ
ที่ที่เราเน้นให้ใช้ตัวตัวนี้เป็นประจำเนี่ยนะครับตัวตัวนี้เป็นประจำเพราะว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าคอยปรับดินให้เป็นเหมาะสมอยู่เสมอ
อืม ค่ะ ๆ ให้สมดุลกัน
ปรับได้ทั้งดินเป็นกรดเป็นดินเป็นด่างนะครับ
อืม
ค่ะ ๆ
อ่าถ้าเราไปใช้ปูนขาวมันปรับได้ดินเป็นกรดอย่างเดียว
ค่ะ
ถ้าเราไปใช้กำมะถันผงมันปรับความเป็นด่างได้อย่างเดียวแ
ค่ะ
อืม
ต่ตัวเนี้ยมันเป็นอินทรีย์มันดึงได้ทั้งกรดและด่าง
ค่ะ
เพราะนั้นดินเราจะอยู่ค่ากลาง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า เสมอ
ค่ะ อืมค่ะ
เชื้อโรคจะน้อยครับ อ่าสังเกตแปลงไหนที่ใช้เคมีเคมีเคมียิ่งถ้าแปดยี่สิบสี่หนักๆบางคนขยายลูกเอาแปดยี่สิบสี่ไว้ใส่อีก
ค่ะ
โอ้ไม่ไหว
ไอตัวกลางนี่ตกค้างเยอะเลยมันก็ทำให้ดินเป็นกรด
เยอะ ค่ะตกค้างเยอะ
ใช่ๆฤดูกาลมันไม่ได้ใช้อะเนาะ
แล้วพอดินเป็นกรด ใช่
ใช่มันไม่ได้ใช้แล้ว
อืม
ช่วงมีลูกก็ยิ่งอ่อนแอมันก็ยิ่งมีปัญหา
ค่ะ
นะครับพอกลับไปประเด็นไอ้ที่ว่าแห้งก่อนนะพอแห้งเสร็จปุ๊บอ่าอย่างที่บอกระบบรากมีปัญหามันดูดขึ้นไม่ได้
อืม ค่ะ
พอน้ำเลี้ยงแห้งมอดถึงมาครับ
ค่ะ
อ๋
มอดถึงมา
อ๋ออืม
อค่ะ
แต่ถ้าเป็นหนอนไม่ใช่หนอนสดมันก็มา
ๆ อืม ค่ะ
แต่มอดเนี่ยให้ระลึกเลยว่าอยู่ๆไม่มาไม้สดสังเกตเลยไม่เห็นมอดขึ้นไม้สด
อ๋อ ค่ะ
อ่าจะเห็นแต่ว่าขึ้นไม้แห้งไม้ที่เราตัดไว้
ค่ะ
เออ
ๆ ๆ
อ่าเพราะนั้นเราต้องแก้ให้ถูกประเด็น
ค่ะ
บางทีพอมอดขึ้นเราเอายามอดฉีดอย่างเดียวถูกต้องคือมันก็ต้องคุมมอดหน้างานด้วย
ค่ะ
สองก็คือต้องรีบฟื้นระบบรากด้วย
ค่ะ
นะครับก็อันนี้คือแลกเปลี่ยนข้อมูล
อ๋อ
อืม
ตรงนี้ถือว่าสำคัญเลย
ค่ะ
ไปไปหลายสวน
อื ม
แล้วก็ตอนตัดแต่งกิ่งก็เหมือนกันบางทีถ้าเราใช้เลื่อยใช้เลื่อยนะใช้เลื่อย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 เนี่ยเอ่อบางทีตรงเนี้ยตรงตรงที่เราตัดใหม่ๆเนี่ยมันมันจะมีความแห้งหรือมีความตายนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
มอดมันก็จะเข้าได้เหมือนกัน
ค่ะ ๆ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใช้เลื่อยเราก็ต้องรีบเขาเรียกว่าเก็บเก็บเราก็รีบฉีดฉีดพ่นเคลือบอ่าหิว
อ๋อค่ะๆ
เอาหิ้วสอง
หิวเนี่ยนอกจากเอ่อมันช่วยทางอ้อมนะครับหิวเนี่ยมันเป็นกลุ่มไคโตซานชนิดพิเศษมันจะเคลือบ
ค่ะ ค่ะ
พอมันเคลือบปุ๊บเนี่ยแมลงก็ไม่ค่อยได้กิน
อืม
อ๋อค่ะ
ไอ้พวกมอดพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้กิน
อ๋อค่ะ
อืม
เวลาตัดแต่งเราถึงจะใช้หิ้วเนี่ยป้องกันเชื้อรา
อืม
ค่ะๆ
แต่ป้องกันแมลงเนี่ยเขาเรียกเป็นทางอ้อมไม่ไม่ใช่ทางตรงเขา
ค่ะๆอ๋อ
นะครับก็เลยแบบอืมอยู่สวนเนาะมันต้องคอยเรียนรู้ครับ
ค่ะ ใช่
แต่มีอะไรก็แบ่งปันกันเนาะไม่ไม่
ได้ค่ะ ๆ ขอบคุณ
อันไหนรู้แล้วก็ถือว่า
ใช่ก็
พูดซ้ำ
ก็ ถือว่าเพิ่มพูนไปแล้วกัน
<laughs> อ่าครับ
เออ
เพราะบางทีแบบ
<chuckles>